คุณผู้ชมคะวันนี้ฝนจะพาไปพูดคุยกับนักแสดงสาวสวยนะคะนั่นก็คือสาวพลอยไพลินนั่นเองค่ะหลังจากที่เขาได้สร้างความประทับใจให้แฟนหนังนะคะกับหนังเรื่อง Low Season นะคะรวมไปถึงวันนี้ก็ยังได้พูดคุยกับเขาเรื่องของการเป็นยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวนั่นเองจะยังได้คุยกันกับผลงานที่จะ on นะคะภาพยนตร์ที่จะ on วันที่ สิบ สิงหาคมนี้นั่นก็คือมอนโดรักโพสต์ลบลืมนั่นเองที่เป็นแนวโรแมนติกไซไฟ comedy นะคะบรรยากาศความรู้สึกเธอเป็นยังไงบ้างนะคะรวมไปถึงเนี่ยความประทับใจที่ได้ร่วมงานกับผู้กำกับท่านนี้เดี๋ยวไปฟังจากเธอค่ะ
ค่ะเจ้าแม่แห่งวงการหนังนางเอกหนัง
ค่ะ อุ้ยจะพูดอย่างนั้นได้เหรอ
อวยยศให้ไงอวยยศให้เออเป็นยังไงบ้างหนังเรื่องนี้เนาะ
ค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ ค่ะ
อืม
ก็ดีใจที่ได้มาเล่นค่ะ แล้วก็ได้กลับมาร่วมงานกับสหมงคลฟิล์มอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็หลังจากที่เขาก็ได้ปั้นปั้นเรามาจาก Low Season เนาะ แล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้กลับมาร่วมงาน แล้วก็เหมือนแบบกลับมาในบรรยากาศเดิมๆเหมือนในช่วงที่เราเคยทำสมัยนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่มะเดี่ยวด้วย ก็เหมือนเป็นเหมือนปรมาจารย์ทางด้านผู้กำกับอยู่แล้วในการเขียนบทเอยทำเพลงเอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นได้เป็นที่เรื่องชื่อในการพูดถึงเวลาเราเรียนภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใจที่ได้ร่วมงานค่ะ แล้วก็ในตัวบทเนี่ยก็เป็นบทที่เรารู้สึกว่าอ่านแล้วมันดีมาก อ่านแล้วมันแบบร้องไห้เลย ใช่ มันเหมือนเป็นบทที่มันเรียบง่ายมาก เป็น dialogue สั้นๆไม่กี่ประโยค แต่มันเหมือนแบบต่อยหน้าคน gen ใหม่อย่างเรามาก แล้วก็แบบร้องไห้ได้เลยอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้เล่นเรื่องนี้ใช่ค่ะ
เอาจุดไหนดีกว่าที่มันต่อยหน้าเรามาเลยเอาจุดไหน
มันเป็นเหมือนเป็นเหมือนคำถามหรือคำพูดที่มาสะท้อนถึงถึงตัวนางเอกในเรื่องนั่นแหละ แต่มันกลับสะท้อนถึงตัวเราในชีวิตจริงด้วย อะไรประมาณนั้นค่ะว่าแบบเออแล้วเราทำอะไรอยู่ แล้วความสำเร็จจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ แล้วความสัมพันธ์ระหว่างแบบแบบของเราระหว่างแบบงานกับกับกับที่บ้านหรือแฟนอะไรเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออันเนี้ยมันเหมือนเป็นหนังรัก แต่จริงๆแล้วมันมีหลาย generation ที่เขาเล่าผ่านมันไป แล้วมันแบบดีแล้วมันแบบทุกอย่างมันกลมกล่อมมากใช่ค่ะ
คนดูเขาจะเข้าใจไหมว่าพี่เดี่ยวเอาชีวิตพลอยมาเขียนหรือเปล่าความที่เราก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบคล้ายเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ จริงๆมันเหมือนคล้าย แต่ว่าเหมือนพอมองเข้าไปจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่เราทำการบ้านหนักมากเรื่องนึงเหมือนกัน เพราะว่ามันมีความอาชีพที่คล้ายกัน แต่ความคิดของตัวละครไม่เหมือนกัน ความเชื่อหลายๆอย่างไม่เหมือนตัวพลอยเลย แล้วบางทีด้วยความที่ว่าอาชีพมันเหมือนกันอะทำให้เราขัดใจเวลาเราจะเชื่อตัวละครตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเราเข้าใจในบทบาทยูทูบเบอร์โซเชียลอะไรเงี้ย แล้วเราเป็นคนคิดอีกแนวหนึ่งว่าแบบเราไม่ได้ต้องการ engagement ไม่ชอบอัลกอริทึมอะไรขนาดนั้น แต่ตัวยี่หว่ามันคือคนที่แบบขนขวายความประสบความสำเร็จทำทุกอย่างได้เพื่อยอดวิวอะไรอย่างเงี้ย เราก็เราก็มีความไม่เชื่อว่าแบบมันจะมีคนนี้จริงๆหรอ แล้วเราต้องคุยกับพี่มาเดี่ยวว่ามันมีคนอย่างนี้ เพราะว่าเขาเกิดมาจากอะไร เขามีปัญหาเรื่องครอบครัว เขามีความฝันเพื่อจะพิสูจน์อะไรบางอย่างอะไรเงี้ย เราก็เพิ่มเข้าใจ แล้วเราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันมีมิติมาก แล้วมันมีทำ มันมีหลายอย่างที่มัน มันสะท้อนถึงสังคมนี้จริงๆอ่ะใช่ค่ะ
มันมีจุดที่ต้องปรับเพื่อให้เรา relate หรือให้เราเข้าใจตัวละครไหมในในพอเล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
จริงๆมันแค่เข้าใจ background ตัวละครเข้าใจเบื้องหลังว่าทำไมเขาถึงเกิดมามีแนวคิดแบบนี้ถ้าเราเข้าใจได้มันก็คือแบบเล่นได้ใช่ค่ะ
อืม จะพาแฟนๆไปเที่ยวอีกไหมเรื่องนี้อย่างครั้งที่แล้วเนาะพาแฟนๆไปเที่ยวดงเที่ยวดอยครั้งนี้มันภาพมันก็ดูพาเที่ยวเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้ถึงขั้น low season แต่ว่าพาไปไปเที่ยวในโลกของมอนโดแน่นอนคือเป็นโลกที่ทุกคนน่าจะคาดไม่ถึงแล้วก็จะบอกว่าตัวอย่างหนังหรือ
เออ
teaser เนี่ยเป็นเพียงแค่เสี้ยวเล็กๆจริงๆในหนังภาพยนตร์ซึ่งเรารู้สึกว่ามันยังมีอีกเยอะมากๆที่มันสามารถเอาเป็นไฮไลท์หรือมาขายได้แต่เขาอุบไว้เยอะมาก
อ่า
ใช่แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ไปติดตามกันจริงๆใช่ค่ะ
โอ้โห บอกว่าดีใจมากเลยนะคะที่ได้ร่วมงานกับคุณมะเดี่ยวชูเกียรตินั่นเอง เธอบอกว่าเคารพนับถือมากๆนะคะ และก็ยังได้เผย character ยี่หวาอีกด้วยนะคะอ่ะคุณผู้ชมต้องติดตาม แต่ว่าตอนนี้พูดคุยกับเธอกันต่อเลยดีกว่าค่ะสำหรับพลอยนะคะ มีความคาดหวังมากแค่ไหนนะคะ จากเรื่องนี้และที่สำคัญเธอบอกว่าเต็มที่เต็มร้อยแน่นอนนะคะอยากให้คุณผู้ชมได้ดู แล้วก็พูดถึงเรื่องของการอยากทำงานผู้กำกับเป็นยังไงบ้างไปฟังค่ะ
ก็คาดหวังนะก็คือเราก็ทำงานทุกคนตั้งใจแล้วเราก็รู้สึกเอาจริงๆเรารักหนังเรื่องนี้เหมือนกันเรารู้สึกว่าอยากให้ทุกคนเข้าไปดูอะอยากคาดคาดหวังให้ทุกคนชอบเหมือนที่เราชอบหนังเรื่องนี้แล้วก็คาดหวังว่าทุกคนจะได้อะไรไปเหมือนที่เราได้จากหนังเรื่องเนี้ยคือเราคาดหวัง feedback มากอยากให้ทุกคนเข้าไปดูเราเรารออ่านคอมเมนต์เลยอะว่าแบบเขาจะได้อะไรกลับไปเหมือนที่เรารู้สึกหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
เราเราก็แสดงว่าเราก็ได้อะไรกลับไปเยอะเหมือนกันใช่ไหมในฐานะนักแสดง
ในในบทแต่ถ้าพูดถึงบทใช่เราพูดถึงบทใช่แล้วก็พูดถึงการทำงานกับพี่มะเดี่ยวก็ใช่ด้วยเช่นกันคือมันได้หลายอย่างมากจากหนังเรื่องนี้ได้การทำงานของพี่มะเดี่ยวที่เป็นคนเก่งมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากเป็นคนเก่งขึ้นไปเพราะว่าเราเห็นมาตรฐานที่มันสูงมากๆเราอยากเป็นได้อย่างนั้นบ้างใช่ค่ะ
อืม แสดงว่าก็มองงานเบื้องหลังที่เหมือนพี่มาเดี่ยวไว้อยู่
เขาอยากทำผู้กำกับอยู่แล้วอยากเป็นคนเขียนบทบ้างก็เรียนภาพยนตร์มาอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แบบพอเห็นแบบผู้กำกับที่อาจารย์เคยพูดถึงในในหลายๆวิชาก็แบบ
อยากทำอยู่เออว่าเรียนมา
คนนี้เหรอเนี่ยแล้วมากำกับเราอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจใช่ค่ะ
เหมือนมีครูจริงๆมาตรงหน้าเราครูที่เป็นไอดอล
ใช่ทำให้เราเห็นว่าเขาทำงานยังไงจริงๆใช่
เริ่ม
จริงๆเหมือนตอนนี้เราก็แอบได้ทำเพราะเราทำ YouTube อยู่แล้วแล้วก็มีการเขียนมีการกำกับตัวเองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าวันหนึ่งได้ทำหนังอ่ะอันนี้ยังไม่กล้าฝันเพราะรู้สึกว่าอยากพัฒนาฝีมือให้ได้เทียบเท่าที่เราเห็นก่อนเพราะเขาเก่งมากจริงๆเขาต้องมีความรู้หลายๆองค์ประกอบก่อนถึงจะกล้าแบบมาพี่หนูทำหนังกำกับเองอะไรเงี้ยแต่ว่าสักวันหนึ่งถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้ดูเอ้ย จริงๆมันมันมีความคล้ายแต่ก็ไม่ได้เหมือนสักทีเดียวค่ะแต่มันก็ต้องมีความการมีการวางแผนในการเขียนสคริปต์บ้างอะไรเงี้ยเพื่อให้เราจะได้ไกด์ว่าเอ้ยเราจะไปเล่าไปทางทิศทางไหนอะไรประมาณนี้ค่ะก็ได้เอาวิชาที่ครูสอนมาใช้อย่างในเรื่องของสิ่งที่คนอยากดูสิ่งที่เราอยากเล่าอย่างมันก็ใช้ใน YouTube ได้เหมือนกันใช่ค่ะ
นะคะคุณผู้ชมไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็คิดว่าคุณผู้ชมจะได้รับความสุขไปกับเรื่องนี้แน่นอนนะคะ และก็เรื่องของความฝันที่อยากจะเป็นผู้กำกับบอกว่าขอสะสมประสบการณ์ก่อนละกันค่ะ สุดท้ายนี้นะคะให้สาวพลอยได้พูดถึงนะคะเรื่องของการเติบโตในการที่เธอเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะคะเป็นยังไงบ้าง และก็ขอบคุณแฟนๆด้วยค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะถ้าถามว่าไม่หวังเลยมันก็ไม่ถูกแต่เราก็คือพูดตามตรงก็คือ engagement ยอดวิวเนี่ยมันคือรายได้ของเราจริงๆเพราะฉะนั้นนะถ้ามันเยอะเราก็ เราก็มันก็ดีเขาได้เงินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าถามว่า ยอด sub ยอดอะไรอย่างเงี้ยเราโหยโหยโหยหามันมากขนาดมันไหมแบบขนาดเหมือนตัวยี่หว่าไหมที่มันทำทุกอย่างได้อะเราคือถ้าเทียบเท่าในตัวหนังอะไม่ไม่ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่คือเรามีความสุขกับการที่ใครสักคนได้อะไรจากคลิปวิดีโอเราไป ใช่แล้วก็มีความสุขการที่ว่าเรายังมีเงิน แบบให้มันพอประมาณที่สามารถพาเราไปเที่ยวในที่เราอยากไปได้แล้วก็มีเงินพอมากพอที่จะทำให้คนในทีมของเราเบื้องหลังของทีมพิกพอยต์เติบโตไปได้เช่นกันใช่
อ่าไม่ได้ตั้งเป้าว่าเอ้ยฉันต้องมียอด sub แบบห้าล้านหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เนาะ
ไม่ไม่ได้ตั้งเป้าเลยแต่ว่าแค่อยากให้มันเติบโตเพราะว่ามันเรามีทีมงานของเราที่ทำงานกับเราแล้วเราก็อยากให้เขาเติบโตไปกับเราใช่
อืม อืมอย่างคำว่าเติบโตของเรามันคือทิศทางยังไงบ้างอะ
ก็อยากให้เขามีรายได้มากขึ้นแหละด้วยความที่ว่าพอเราไม่คนเป็นคนไม่ฝันใช่ไหมแบบว่าไม่ต้องการให้เติบโตแล้วอะแต่ว่ารายได้มันก็ต้องเติบโตเพื่อให้เขาเติบโตด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็อยากให้เขาแบบมีรายได้ที่มากขึ้นเราสามารถ
เออ
support เขาได้หลายๆเรื่องได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีออฟฟิศที่ใหญ่ขึ้นอยู่สบายมีขนมขนมกินอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรที่มา support เขาได้ให้มันว่าถ้าเราอยากทำงานที่ไหนแบบไหนอะเราก็อยากให้คนของเราทำงานแบบนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยอยากไปถึงจุดนั้นได้เหมือนกันใช่
เราทำ checklist ไปได้เยอะยังคะว่าแบบว่า
เพิ่งเริ่มเท่านั้นค่ะ เพิ่งมีทีมงานได้เมื่อต้นปีนี้ก็เลยพยายามแบบตั้งใจทำงานอยู่ใช่
เออทีมใหญ่ขึ้นใช่ไหม
ทีมงานใหญ่ขึ้นใช
เหนื่อย่มากขึ้นไหมเพราะว่าเหมือนเราก็ต้องรับผิดชอบชีวิตเขาที่พาเขามากับเราว่า
เหนื่อยมากขึ้นแต่มีเป้าหมายมากขึ้นด้วย เพราะตอนแรกเรา ไม่ได้แคร์แล้วว่าว่าแบบยอด sub มันสำคัญอะไร แต่พอมีมีคนเข้ามามันกลายมีเป้าหมายมากขึ้นใช่
เพราะว่าตอนนี้คิดว่าเราแบบเติบโตจากตอนจุดเดิมมาไกลไหมคะ
เออตอน
ไกลกว่าที่คิดไว้เยอะ
หิ้วกล้องมาคนเดียวตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ไกลกว่าที่คิดไว้เยอะค่ะ ก็ล่าสุดก็ไปกินชาบูกับกับทีมงาน ก็ถามว่ากี่คนกี่โต๊ะ
อ่า เออ
คำนวณ เก้าคน เกือบ้สิบเหมือนกันแฮะอะไรเงี้ย
โอ
เราก็รู้สึกว่า เออเราก็มาไกลเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ ก็ดีใจเสมอที่เวลาที่คนได้อะไรไปจากเราได้แรงบันดาลใจได้พลังบวกกลับไปอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกเราอ่ะเคยมองว่าแบบ YouTube มันไม่ได้ให้อะไรคนดูแบบไม่ได้ให้อะไร แต่พอ เราคิดว่ามันให้ความสุขอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนภาพยนตร์เลยอ่ะ แค่แบบเครียดๆดูแล้วก็คลายเครียดไม่ต้องแบบมีสาระอะไรก็ได้แค่คลายเครียดในชีวิตวันหนึ่งที่มันห่วยแตกของเขาแล้วมาดูเราอะไรเงี้ยให้เขาดีขึ้นแค่นั้นก็พอแล้วใช่
ฝากช่องไหมคะยังฝากอีกไหมฝาก
ไม่ฝากช่องแต่ฝากหนังได้ไหมคะ <laughs> ฝากด้วยนะคะมอนโดรักโพสลบลืมนะคะ สิบ สิงหาคมนี้อยากให้ทุกคนเข้าไปดูจริงๆ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของ เอ ไอ หรือแบบเทคโนโลยี แต่มันมีเรื่องราวมากกว่านั้นที่ทุกคนจะรักมันเหมือนที่เรารักรักในหนังเรื่องนี้ ใช่ โอเค ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมติดตามทุกๆผลงานของเธอด้วยนะคะสำหรับพลอยไพลินนั่นเองไม่ว่าจะเป็นงานภาพยนตร์นะคะและก็ยูทูบเบอร์นั่นเองส่วนภาพยนตร์เรื่องมอนโดรักโพสต์ลบลืมนี้ค่ะเข้าฉาย สิบ สิงหาคมทุกโรงภาพยนตร์ติดตามได้ค่ะ